คลองเตยเนี่ยมันไปถึงไหนมันไปถึงถนนสุขุมวิท
อืม
ถึงซอยทองหล่อ
ครับ
ทองหล่อตอนนี้มันเป็นเขตวัฒนาแต่ว่าตอนเลือกตั้งเนี่ยมันอยู่ในเขตเลือกตั้งคลองเตย
ครับ
ซึ่งถนนสุขุมวิทราคาที่ดินน่ะมันแพงก็โอเคแหละมันก็อาจจะสุขุมวิทสีลมสาทรมันก็จะเป็นแบบอันดับ top ของประเทศถูกไหมครับ
อืม
ถัดลงมาทางใต้ของถนนสุขุมวิทถนนสุขุมวิทเนี่ยมันแนวตะวันออกตะวันตกเฉียงลงตะวันตกตะวันออกเนี่ยเฉียงมาลงทางใต้หน่อยถัดลงมาแทบจะคู่ขนานกับสุขุมวิทเป็นถนนพระรามสี่
ครับ ครับ
เป็นตึกแถวเป็น
อืมใช่ครับ
บ้านเรือนอยู่บ้าง
อืม
ราคาที่ดินก็ถูกลงเยอะ
ครับอืม
พอต่ำลงจากนั้นน่ะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นท่าเรือซะเยอะ
อืม
ท่าเรือคลองเตยยึดอยู่ตรงนั้นอยู่
ครับๆๆ
แล้วก็เป็นตลาดคลองเตยก็อยู่ในบริเวณนั้นทั้งหมด 2,000 กว่าไร่
อา อา
เป็นที่ดินที่ราคาถูกสุดแล้วก็เป็นของการท่าเรือซึ่งชาวบ้านก็ไปอยู่อาศัยก็เซ้งกันก็ไม่กี่ตังอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้มีราคาอะไรมากมายเพราะไม่ได้ครอบครองกรรมสิทธิ์แต่คนที่ครอบครองกรรมสิทธิ์อยู่ใกล้ๆราคาก็สู้สุขุมวิทไม่ได้
อืม อืม
แต่ผมถามว่าถ้าเกิดพัฒนาตรงเนี้ย
อืม
ให้ 2,000 ไร่ที่มีเนี่ย ตัดเอาไปเรียบร้อยแล้วอาจจะเหลือสัก
ครับ
1,500 เหลือสัก
อา
1,200 ทำให้ดีแล้วก็เป็น entertainment complex อย่างที่รัฐบาลคิดจะทำเนี่ย
อา
ราคาเนี่ยมันจะเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยนะ
พุ่งเลยตรงเนี้ย
เพราะว่า
อืม
ฝั่งธนซึ่งเป็น ไอคอนสยาม
ครับ
เขาทำตรงนู้นเนี่ยมันกลายว่าที่ดินฝั่งธนตรงนู้นราคาแพงมาก
อา
คอนโดตรงไอคอนสยามมีอยู่2อัน
ครับ
2แท่ง
ครับ
อยู่ที่ไอคอนสยาม
อืม
ห้องอย่างต่ำมัน ไม่ใช่8 7 8หลักนะ
อืม
อย่างต่ำมันคือ9หลักนะ
อืม
ห้องไม่ต่ำกว่า100 ล้าน ที่อยู่ตรงนู้นอ่ะแล้วเป็น
อืมอืมๆๆครับ
chain แบบเป็นของแมนดารินมาทำเป็นของอะไรเงี้ยก็
อืมๆ
กับแมกโนเลียเนาะแมกโนเลียสอง
ครับ
chain มาทำอะไรเงี้ยซึ่งก็ ราคาสูงมาก
อืม
ที่ดินฝั่งธนกับที่ดินใจกลางกรุงเทพอยู่ตรงกับถนนสุขุมวิทอยู่ในย่านคลองเตย
อาๆๆๆอา
ฝั่งตรงข้ามเป็นพื้นที่สีเขียว
โอ้โฮ
บางกระเจ้ามีอากาศบริสุทธิ์แบบเป็นแหล่งปอดของคนกรุงเทพปอดใหญ่ที่สุดของคนกรุงเทพอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อา ครับ อืม อืม
ราคามันจะเท่าไหร่